สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เราไปดูแนวทางเลขเด็ดของดุ่ยภรัญ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 โดยแนวทางเลขเด็ดของดุ่ยภรัญงวดนี้ได้ปล่อยออกมาแล้ว เพื่อให้คอหวยนำไปเสี่ยงดวงกัน โดยมีเลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 507 ซึ่งมีเลขเด่นได้แก่หมายเลข 5 และหมายเลข 7 และเมื่อนำไปจับคู่ 2 ตัว ก็จะได้เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 50 53 70 และหมายเลข 73 ส่วนเลขเด่นพิเศษในงวดนี้ก็ให้ไว้ที่หมายเลข 57 และหมายเลข 81 และหากเซียนหวยท่านใดยังไม่สะใจก็สามารถรอติดตามแนวทางเด็ดๆ จากช่องของเราได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆ จากช่องของเรากันนะครับ สวัสดีครับ